สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังถึงผลลัพธ์ของกิจกรรมปฏิรูปพรรคที่เราเรียกว่าก้าวไกล Next กันนะครับ ตลอดเวลาที่ผ่านมามีการเข้าร่วมกิจกรรมกันอย่างอบอุ่นนะครับทั้งออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์ พวกเราก็เดินทางไปทั่วประเทศแล้วก็หาข้อมูลหาคำแนะนำในการที่จะมาปฏิรูปพรรคซึ่งผมสรุปได้เป็นสี่ข้อสั้นๆครับข้อที่หนึ่งนะครับก็เรื่องเกี่ยวกับผู้แทนข้อที่สองก็คือเรื่องเกี่ยวกับนโยบายข้อที่สามก็คือเรื่องของการสื่อสารส่วนข้อที่สี่ก็คือการมีส่วนร่วมของพรรคก้าวไกล ข้อที่หนึ่งนะครับก็เรื่องเกี่ยวกับผู้แทนคำแนะนำของพี่น้องประชาชนก็คืออยากเห็นผู้แทนที่ไม่เป็นงูเห่านะครับที่มีอุดมการณ์แล้วก็มี ดี เอ็น เอ แบบพรรคก้าวไกลอาจจะถามว่า ดี เอ็น เอ แบบพรรคก้าวไกลคืออะไรผมว่ามีอยู่สามข้อสั้นๆเหมือนกันครับข้อที่หนึ่งก็คือการทำงานเพื่อการเปลี่ยนแปลงนะครับข้อที่สองก็คือการรักษาหลักการมากกว่าผลประโยชน์ส่วนตนอาการข้อที่สาม ดี เอ็น เอ ข้อที่สามก็คือการที่คิดว่าอำนาจสูงสุดเป็นของประชาชนมีสมดุลระหว่างการทำงานในพื้นที่อย่างเข้มแข็งและในขณะเดียวกันก็ทำงานในสภาได้อย่างเข้มข้น
ความจริงต้องบอกว่าข้อเสนอจากก้าวไกล Next ครับในหัวข้อเรื่องการจัดทำนโยบายเนี่ยเป็นหัวข้อที่มีจำนวนข้อเสนอเยอะที่สุดเป็นอันดับที่หนึ่งพอเราสรุปใจความสำคัญทั้งหมดเนี่ยผมคิดว่าถ้าสรุปคำเดียวเลยนะที่เป็นการกำหนดกระบวนการจัดทำออกแบบ แล้วก็สื่อสารนโยบายในอนาคตคือการเพิ่มการมีส่วนร่วมนะครับเพราะฉะนั้นเราจะทั้งหมดสี่อย่างนะครับหนึ่งอย่างในส่วนต้นน้ำสองอย่างกลางน้ำแล้วก็หนึ่งอย่างปลายน้ำ
เราได้ทำการลงพื้นที่ไปรับฟังเสียงรับฟังปัญหาของประชาชน และเราพบว่าปัญหาในแต่ละพื้นที่นั้นมีบริบทที่แตกต่างกันไป ดังนั้นต่อจากนี้จะทำนโยบายที่สอดคล้องกับบริบทพื้นที่และปัญหาของทุกๆคน เพื่อแก้ปัญหาให้ทุกคนอย่างเท่าเทียม
เราจะจัดทำแพลตฟอร์มที่เรียกว่าตลาดนโยบาย คือเป็นแพลตฟอร์มที่ให้ประชาชนสามารถเข้ามาเสนอข้อเสนอเชิงนโยบายอย่างละเอียดได้เลยนะครับ ก็คือเข้ามาอาจจะบอกว่าอยากให้ทำนโยบายนี้เขียนรายละเอียด อาจจะมีการแนบวิดีโอ แนบสไลด์แนบข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อประกอบการตัดสินใจ และถ้าเพื่อนๆเข้ามาในเว็บไซต์และเกิดเห็นเห็นเห็นชอบ หรือเห็นด้วยกับนโยบายนั้นก็สามารถกดคลิกสนับสนุนได้นะครับ และก็ถ้าเกิดว่านโยบายไหนที่ถูกเสนอมาแล้ว ได้รับการสนับสนุนเยอะเป็นพิเศษนะครับ เราก็อาจจะมีการเชิญนะครับผู้เสนอนะครับหรือว่าผู้สนับสนุนนโยบายนั้นเนี่ยเข้ามานำเสนอกับทีมนโยบายพรรคโดยตรงเลยกับผู้บริหารพรรคโดยตรงเลย เพื่อมาอธิบายรายละเอียด ถ้าเป็นอะไรที่เราเห็นตรงกันก็สามารถขับเคลื่อนเป็นนโยบายของพรรคได้
และที่สำคัญนโยบายดั้งเดิมที่มีมาตั้งแต่สมัยอนาคตใหม่ เราก็จะไม่ทิ้ง ไม่ว่าจะเป็นชาติพันธุ์ แรงงาน การยกเลิกเกณฑ์ทหาร ปฏิรูปกองทัพ เราจะพัฒนานโยบายไปด้วยกันค่ะ
สื่อที่ผ่านมาของก้าวไกลถ้าจะพูดจริงๆก็ต้องย้อนไปถึงอนาคตใหม่เลยเนาะทุกคนก็ทราบกันดีอยู่แล้วแหละว่าเราใช้สื่อมากมายมหาศาลขนาดไหนนะคะแต่ว่าตั้งแต่อนาคตใหม่จนมาถึงก้าวไกลอีกเหมือนกันที่มันจะมีเสียงสะท้อนมาตลอดเวลาเลยว่าบางเรื่องที่เราอาจจะพูดแล้วเนี่ยทำให้คนเข้าใจโดยแจ่มแจ้งไม่ได้อาจจะเป็นเพราะว่าข้อมูลมันมีเยอะมันมีเรื่องที่เราต้องทำเยอะแล้วก็ต้องจัดการให้มันเป็นระบบที่ราชการยอมรับก้าวไกล next เป็นสิ่งที่พูดเป็นภาษาคนทั่วไปมากขึ้นสิ่งที่เราได้รับฟังหรือว่าสิ่งที่เราคิดหรือว่าสิ่งที่เราคุยกันเองที่หลังบ้านเนี่ยเอามาปรับปรุงงานให้มันดียิ่งขึ้นนอกจากเรื่องของภาษาที่ใช้ง่ายขึ้นแล้วเนี่ยมันต้องมีช่องทางสื่อสารน่ะรสนิยมคนหรือว่าธรรมชาติของคนยุคนี้มันก็ก้าวไปกับสิ่งที่เกิดใหม่ขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเลือกสื่อที่หลากหลายมากขึ้นให้ไปถึงตรงใจคนมากที่สุดแล้วก็ต้องคิดเผื่ออนาคตด้วยอะค่ะว่ามันจะเป็นยังไงต่อไป เราต้องมั่นคงในสิ่งที่เราจะนำเสนอเสมอสิ่งที่มันสำคัญที่สุดก็คือเราต้องเป็นตัวเองอย่างที่เราเป็นอยู่และเป็นแบบที่ดีที่สุดณขณะนั้นๆเสมอ มีการสื่อสารกันแบบเพื่อนจริงๆนะเราจะกลับมาพูดกัน ฉันมิตรเหมือนเดิมว่าเนี่ยเราสื่อสารกันระหว่างคนที่ คิดระหว่างคนที่อยู่ประเทศเดียวกันระหว่างคนที่ผจญสถานการณ์เดียวกัน เราก็จะก้าวไปด้วยกันนะคะ
จะไปถึงเป้าหมายในการที่จะเป็นพรรคมวลชนที่ไม่ได้ยึดติดแค่พิธาไม่ได้ยึดติดแค่ชัยธวัฒน์ไม่ได้ยึดติดแค่รังสิมันต์โรมแต่จะเป็นพรรคที่มีพี่น้องประชาชนอยู่ในทุกอนูขอบคุณครับ